3วันเกิดดวงเฮงดวงปังมีโชคลาภครั้งใหญ่พร้อมคาถาเรียกทรัพย์ถูกหวย
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาให้คาถาดีๆนะครับคาถาถูกหวยคาถาเรียกทรัพย์พร้อมดูดวงชะตานะครับใครเกิด3วันเกิดนี้ดวงเรื่องโชคลาภของคุณเด่นมากๆเลยนะครับก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆก็แล้วกันแต่ส่วนหนึ่งอ่ะก็อย่างที่บอกว่าคนเราเนี่ยนอกจากดวงดีแล้วเนี่ยก็อยู่ที่บุญวาสนานะแม้แต่เราจะเกิดวันเดียวกันนะครับก็อาจจะได้ไม่เท่ากันนะครับส่วนหนึ่งอยู่ที่บุญวาสนาที่เราเคยทำมาในอดีตชาติด้วยนะครับโอเคก็ใครที่อยากเสริมดวงด้วยวอลเปเปอร์แบบนี้นะครับสามารถติดต่อผมเข้ามาได้คุณจะได้วอลเปเปอร์เลิกเปลี่ยนคาถาที่ควรสวดเพียง199 บาทเท่านั้นครับโอเคเริ่มกันเลยเริ่มจากวันเกิดแรกนะครับคือคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับคนที่เกิดในวันจันทร์ช่วงนี้นะครับ ก็มีดวงชะตาที่จะมีโชคมีลาภก้อนใหญ่ก้อนโตนะครับจากเจ้านายนะครับที่เป็นผู้หญิงนะครับหรือผู้หญิงที่มีอายุมากกว่าเรานะครับคนลักษณะประมาณนี้จะนำโชคนำลาภมาให้กับตัวคุณนะครับดังนั้นเนี่ยก็ถ้าอยากหาเลขเด็ดๆเนี่ยลองไปถามเจ้านายผู้หญิงคุณดูหรือว่าผู้หญิงที่มีอายุมากกว่าตัวคุณนะครับอาจจะเป็นคุณแม่คุณก็ได้นะครับอาจจะเป็นคนในบ้านของคุณก็ได้นะครับพี่สาวคุณแม่นะครับคุณย่าคุณยายนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะนำโชคลาภมาให้กับตัวคุณเองนะครับอาจจะเป็นอายุของท่านก็ได้นะโอเคนะครับต่อมาวันเกิดที่2ครับคือคนเกิดวันพุธนะครับคนเกิดวันพุธเนี่ยดวงชะตามีเกณฑ์จะมีโชคมีลาภนะครับได้รับเงินมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภจะอาจจะเป็นจากเลขที่ดินของคุณนะครับอาจจะเป็นเลขบ้านของคุณนะครับอาจจะเป็นตัวเลขที่อยู่ใกล้ตัวคุณนะครับใครเกิดวันพุธเนี่ยดวงชะตาในเรื่องโชคลาภตอนนี้ถือว่าค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ส่วนในเรื่องของการลงทุนคนเกิดวันพุธช่วงนี้อย่าหูเบานะครับเพราะว่าถ้าคุณหูเบาเนี่ยมีปัญหาแน่นอนต้องศึกษาทุกอย่างจากความรู้จากข้อเท็จจริงเป็นหลักนะครับอย่าไปลงทุนด้วยหูนะลงทุนด้วยหูเนี่ยโหเจ๊งกันมาเยอะแล้วนะครับแนะนำว่าให้ลงทุนด้วยความรู้ลงทุนด้วยทักษะนะครับแล้วคนเกิดวันพุธจะปังจะรุ่งจะรวยแน่นอนนะครับต่อมาวันเกิดที่3ครับคือคนเกิดวันศุกร์นะครับใครเกิดวันศุกร์ในช่วงนี้นะครับดวงชะตาเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะรุ่งเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับแนะนำให้ไปไหว้พระนะครับวัดดังๆวัดใหญ่ๆนะครับจะช่วยเสริมดวงชะตาให้กับคนเกิดวันศุกร์ได้นะครับมีคำกล่าวคำหนึ่งนะครับผมชอบมากเลยการที่เราไปไหว้วัดดังวัดใหญ่เนี่ยเพื่อเสริมดวงนะครับแต่การที่เราไปไหว้วัดเล็กๆนะครับหรือสถานที่เล็กๆเนี่ยเราไปไหว้เพราะเราต้องการทำบุญจริงๆนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่เกิด ในวันศุกร์นะครับ ก็แนะนำว่าถ้าทำได้นะไปทำบุญทางวัดใหญ่วัดเล็กเลยนะครับ วัดใหญ่เนี่ยเราไปทำแค่เสริมดวง เปิดโชค เปิดลาภเปิดทรัพย์นะครับ แล้วก็วัดเล็กส่วนวัดเล็กเนี่ยเราทำเพราะว่าเราหวังบุญนะก็ขอให้คนที่เกิด3วันนี้ตั้งใจทำให้ดีนะครับ แล้วคุณจะได้พบเจอกับสิ่งดีๆอย่างแน่นอนนะครับ ก็ ก่อนอื่นเนี่ยผมฝากไว้ก่อนนิดนึงว่านอกจากคนเกิด3วันนี้ก็คนเกิดวันอื่นก็มีเกณฑ์ที่จะมีโชคเหมือนกันนะครับ ดวงอาจจะไม่เด่นไม่แรงไม่ได้มาแรงเท่าคนเกิด3วันนี้ แต่ว่าก็มีเกณฑ์มีสิทธิ์เหมือนกัน นะครับ โอเค ต่อไปนี้นะครับ ผมจะให้คาถาศักดิ์สิทธิ์นะครับคาถาโชคลาภนะครับ ให้ตั้งนะโม3จบแล้วสวดตามนี้นะนะโมพุทธายะนะครับสะสุมังสวด3จบนะครับ สวดก่อนนอนนะ แล้วในวันที่คุณสวดเนี่ยก็แนะนำให้คุณเนี่ย ระลึกนึกถึงคุณพระรัตนตรัยนึกถึงโชคลาภนึกถึงสิ่งดีๆนะครับ อย่านึกสิ่งไม่ดีนะครับ สิ่งไม่ดีมันจะเป็นอุปสรรคนะครับ คือบางครั้งเนี่ยผมไม่รู้นะว่าคุณเชื่อเรื่องกฎแรงดึงดูดไหมนะครับ แต่ส่วนตัวผมตั้งแต่ผมลองใช้เนี่ยพอบางช่วงจังหวะชีวิตอะบางทีเราจิตเราอะบางทีผมก็พูดตรงๆว่าจิตเราอะถ้ามันยึดติดกับสถานการณ์ที่แย่อะมันจะยิ่งแย่ยิ่งแย่ยิ่งแย่แต่ถ้าเราไม่ยึดติดกับสถานการณ์ที่แย่นะมันจะยิ่งขึ้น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 แล้วก็ยิ่งขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับว่าอย่ายึดติดกับสถานการณ์ในปัจจุบันจิตเราต้องหลุดพ้นนะครับ อุปสรรคปัญหาเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ทุกคนนะครับ มนุษย์ทุกคนมีอุปสรรคปัญหาหมด ดังนั้นเนี่ยถ้าเราอยากมีโชคอยากถูกหวยอยากรวยทรัพย์นะครับ อย่าเอาจิตไปยึดกับสิ่งไม่ดีโดยเด็ดขาดนะครับ อันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับ ส่วนใครนะครับที่สนใจเรียนรู้เกี่ยวกับคอร์ส แรงกฎแรงดึงดูดนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ ตอนนี้มีโปรพิเศษนะครับ แล้วก็ใครสนใจอยากเรียนสร้างรายได้จาก Facebook กับจาก YouTube ก็ติดต่อเข้ามาได้เช่นเดียวกัน โอเค คลิปนี้มาให้ข้อมูลดีๆประมาณนี้นะครับ ขอให้ทุกคนช่วยเหลือซึ่งกันและกันหมั่นทำสิ่งดีๆ ก็ ลาไปก่อนเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าและถัดๆไปครับ สวัสดีครับ